สวัสดีค่ะ นานาสายจกทุกคน วันนี้นะคะหนูก็เอาบรรยากาศย้ายรถมาฝากกันนะคะ เราก็ย้ายรถทำงานนะคะวันนี้ ทางที่เรามาก็ค่อนข้างที่จะโหดนิดนึงนะคะ ก็ดูทางเลยค่ะ โอ้ หนูนี่ขับตามนี่เสียวเลยนะคะ รถเอ็นมั่งอะไรมั่งโอ้คนขับตามนี่ใจหายแวบเลย ช่วงนี้นะคะก็เป็นปลายฝนต้นหนาวพอดีนะคะ ทางชัยภูมิทางหนูก็ทำงานได้แล้วนะคะ ฝนไม่ตก สามสี่ วันก็ดินก็แห้งเหือดแล้วนะคะ ก็ทำงานได้แล้ว ทางอื่นเป็นยังไงบ้างคะ พอทำงานได้เรียงน้อตอนนี้ก็เจอปัญหากับน้ำมันแพงนะคะ ก็ประคับประคองกันไป สู้ๆนะคะ สายจกทุกคน หนูก็จะสู้ให้ถึงที่สุดค่ะ วันนี้นะคะก็มาย้ายรถกันสองคนนะคะ เสี่ยจอมก็ขับรถย้ายเองนะคะ นี่ก็คือทางที่เราไปนะคะ อาชีพแมคโครเนี่ยไม่ได้สบายเลยเนาะ อาจจะมีทางดีบ้าง ทางชันบ้างนะคะ ทุกทุกทุกทางก็คือมีอุปสรรคนะคะ แต่เราก็ผ่านมันไปได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องสายจกทุกๆคนเลยนะคะ ก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปนะคะ ปีหน้าคิดว่าน้ำมันอาจจะถูกลง เราก็พอจะมีกำไรขึ้นเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือทำเท่าตัวเลยนะคะ ก็ราคาก็ทำราคาเดิมนะคะ ไม่ได้เพิ่มไม่ได้อะไรขึ้นมานะคะ ก็คือประคับประคองตัวเองไปเนาะ นู่นคือทางที่ต้องขึ้นนะคะ แต่คิดว่าน่าจะขึ้นไม่ได้แน่ๆ ต้องจอดรถแมคโครแล้วก็เดินขึ้นไปเอานะคะ